สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเพลิดเพลินเพลงธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม แม่ไม่ให้เล่นเกมทำไงดี นี่นะคะเขากำลังหาอยู่เนาะ เราจะไปช่วยเขาหากันค่ะ นี่คือ อี พี สองนะคะ วันที่หนึ่ง นี่เก็บมา เอาใส่เข้าไป เย้ ได้เล่นเกมแล้ววันที่หนึ่ง รอโฆษณา โอเค
よろしくね。
ไป ต่อ นี่ แม่นอนอยู่ เอาเครื่องดูดฝุ่นมา กดเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยว อี พี สอง เดี๋ยวเราจะถ่ายใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ